มาออกล่ากันเถอะถ้าพร้อมแล้วจับเวลาได้ค่ะ เซตเวทีได้เลยค่ะ เมื่อเซตเวทีเสร็จแล้วอย่าลืมให้สัญญาณเพื่อทำการหยุดเวลา และให้สัญญาณโอเคนะคะหยุดเวลาได้เลยค่ะ และถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณอีกครั้งหนึ่งเพื่อเริ่มการแสดงค่ะ พร้อมแล้วเริ่มได้ค่ะ
นี่สินะทะเลทราย
เฮ้ยไอ้หนูอย่าออกไปไกลนัก
ได้ครับผม โอ้โห ร้อนสุดๆไปเลยรุ่นพี่
ฮ่าไม่นึกเลยว่าจะได้มาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก
รุ่นพี่เหมือนมีตัวอะไรกำลังมาทางนี้ด้วยครับ
ไอ้หนูระวัง
รุ่นพี่รุ่นพี่นั่นนั่นมันตัวอะไรครับรุ่นพี่
เดียบลอสมันไม่น่าจะมาแถวนี้ได้
แล้ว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 เราจะทำยังยังยังไงกันต่อดีครับรุ่นพี่
ไอ้หนูถ้านายเป็น hunter จงสู้ซะ
ครับรุ่นพี่
ไอ้หนูระวังหาง กันได้เยี่ยมไอ้หนู
ครับ หายไปไหนวะ
ไอ้หนูตั้งการไว้ อดทนไว้ไอ้หนู เอานี่ไปกิน มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยไอ้หนู
ครับรุ่นพี่ เฮ้ย
อย่า ฮ่าฮ่าแตกเยี่ยมมากไอ้หนู
สู้เว้ย จะหนีไปไหนแน่จริงอย่าหนีสิวะไอ้กิ้งกากลับมานี่ก่อนย่า
เฮ้ยมันไปแล้วไอ้หนู นายก็แน่จริงนี่หว่าไอ้หนู
จะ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 จริงเหรอครับรุ่นพี่
งั้นกลับไปรายงานแล้วกลับมาจัดการมันดีกว่า แล้วนายก็ต้องมาด้วยนะไอ้หนู
ฮะ ไม่จริง
ฮันเตอร์ทั้งหลายมาออกล่ากันเถอะนะคะ จากมอนฮันนั่นเองนะคะโหช่วงนี้นี่กำลังฮิตฮอตกันอยู่เลยนะคะ โอเคหนึ่งนาที และเรียบร้อยค่ะ ครบเรียบร้อยนะคะทั้งหกทีมสำหรับ Final Stage ของเรานะคะถือว่า